สวัสดีครับ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ครูจักรกฤษ การประชิตนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันมาทบทวนและ warm up กันสักหน่อยนะครับ กับบทเพลง Hello Song Hello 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 everybody I am happy to see you. Welcome everyone to classroom. Welcome everyone to classroom. Let's learn English together. Hello, hello, hello. Hello everybody. I am happy to see you. Welcome everyone to classroom. Welcome everyone to classroom. Let's learn English together. โอเค วันนี้เป็นบทเรียนเรื่องใหม่นะครับ ซึ่งนักเรียนปกติแล้วเนี่ยเราก็จะรู้จักคำที่เราใช้แทนชื่อตัวเองก็คือ I แปลว่าฉัน you แปลว่าคุณเนาะเราก็ใช้อยู่บ่อยๆ แต่ในวันนี้นะครับสำหรับชั้นป .สาม ก็จะมีคำสรรพนามในภาษาอังกฤษที่ต้องรู้จักทั้ง เจ็ด ตัว เรามารู้จักกลอนนี้กันนะครับ มาลองอ่านตามคุณครูครับ สรรพนามแทนชื่อคน อย่าสับสนจงจำไว้ ฉันต้องใช้ I you คุณใช้กับคู่คุย we คือพวกเรา they พวกเขา มีมากมาย he แทนผู้ชาย หญิงนั้นใช้ she ง่ายจริง it สัตว์สิ่งของแต่จะต้องมีหนึ่งอัน หากสัตว์สิ่งของนั้นมีมากพลันใช้ they เอ่ย อีกรอบนะครับ อ่านตามครูเลย สรรพนามแทนชื่อคน อย่าสับสน จงจำไว้ ฉันต้องใช้ I you คุณใช้กับคู่คุย we คือพวกเรา they พวกเขา มีมากมาย he แทนผู้ชาย หญิงนั้นใช้ she ง่ายจริง it สัตว์สิ่งของแต่จะต้องมีหนึ่งอัน หากสัตว์สิ่งของนั้นมีมากพลันใช้ they เอ่ยสรรพนามก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนชื่อคนนะครับ เพราะในภาษาไทยหรือในภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็จะไม่เรียกชื่อคนซ้ำๆ อย่างเช่นบอกว่าจักริดไปโรงเรียนจักริดตื่นนอนจักริดทานข้าว เราก็จะเปลี่ยนเป็นจักริดตื่นนอน เขาไปอาบน้ำเขาทานข้าวคำว่าเขาเนี่ยคือสรรพนามนะครับ เราก็จะเลือกใช้ให้ถูกต้อง เอาล่ะทีนี้นะครับคำสรรพนามในแบบฝึกของพวกเรามีข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเขาให้จับคู่คำสรรพนามทำไมจะต้องมีคำสรรพนามสองกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งจะแบ่งเป็นประธานสรรพนามเราเรียกว่า subject pronoun อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่า object pronoun หรือกรรมสรรพนามนักเรียนดูนะครูมีประโยคตัวอย่างคือ I win วินัยฉันแข่งขันชนะวินัยตอนนี้ I เป็นประธาน I ตัวสีแดงเป็นประธานนะลูกแต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนกันบ้างให้วินัยชนะเราจะใช้ประโยคว่ายังไงครับเราจะใช้ว่าวินัย wins I ได้ไหมไม่ได้ในภาษาอังกฤษ I ตัวนี้เราจะไม่ใช้เป็นกรรมของประโยคผิดเลยลูกต้องเปลี่ยนเป็นวินัย win me เห็นไหมจาก I เป็นประธานคำว่าฉันเหมือนกันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า me ซึ่งในภาษาไทยไม่เหมือนกันนะลูกอ่ะเรามารู้จัก subject pronoun แล้วกันเนาะ subject pronoun ที่เราจะต้องรู้จักมีอะไรบ้าง I ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เธอผู้หญิง it มันเป็นสัตว์หรือสิ่งของเนี่ยอันกลุ่มเนี้ยที่นักเรียนเห็นตอนนี้เรียกว่าประธานสรรพนามนะครับแต่ถ้าเกิดมันอยู่ท้ายประโยคมันกลายเป็นกรรมของประโยคมันก็จะเปลี่ยนเป็น object pronoun I ก็จะเปลี่ยนเป็น me you ยังคงเหมือนเดิมก็คือ you we เปลี่ยนเป็น us they เปลี่ยนเป็น them he เปลี่ยนเป็น him she เปลี่ยนเป็น her it ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือ it นะครับเอาไว้ใช้ท้ายประโยคแสดงการเป็นกรรมของประโยคเอาล่ะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดนักเรียนดูตามนี้โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องเริ่มทำเลยโอเคคราวนี้สืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้คราวนี้ข้อแปดถึงข้อที่ยี่สิบนักเรียนมาดูโจทย์เขาบอกว่าให้พวกเราเลือกนะครับให้พวกเราเลือกว่าข้อไหนนะครับเป็นคำสรรพนามก็ให้ขีดเส้นคำนั้นอย่างประโยคตัวอย่าง she is a doctor she is a doctor คำสรรพนามก็คือคำว่าอะไรลูกคำว่า she เห็นไหม she แล้วก็เอา she มาใส่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยลองดูนะครับข้อแปดถึงยี่สิบเจอตัวไหนก็ขีดเลยทั้งเจ็ดตัวในกลุ่มนี้ลองขีดไป ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบ นักเรียนมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง เขาบอกให้เลือกใช้จากโจทย์กำหนดเนาะ อ่า ตัวอย่างนะครับ Who is สุวัฒน์ Who is สุวัฒน์ ใครคือสุวัฒน์ นักเรียนลองดูซิ สุวัฒน์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ใช้ he หรือ she ใช้ he หรือ she ใช้ he หรือ she คำตอบก็คือ he เพราะเป็นผู้ชาย He is my father เขาเป็นพ่อของฉัน มาทำตัวอย่างที่สองกันลูก Where are สมศรี and สุพจน์ Where are สมศรี and สุพจน์ สมศรีและสุพจน์อยู่ที่ไหน สมศรีและสุพจน์ สมศรีและสุพจน์มีสองคนแล้ว ใช้ they หรือ we ใช้ they หรือ we ใช้ they หรือ we คำตอบก็คือใช้ they นะครับ เราก็ขีดเส้นใต้เนาะ ลองทำดูนะครับ ยี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ต่อมาข้อ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด ให้เลือกใช้ประธานสรรพนาม I you we they he she it เติมลงไป นี่ครูทำตัวอย่างข้อ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง ให้ดู วินนี่เดินกลับมาบ้านไปเล่นมาหิวมาก วินนี่ก็ตะโกนบอกว่า Mommy where are you ต้องถามว่า where are you แม่อยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหน เคท เคทเป็นชื่อคุณแม่ คุณแม่ก็บอกว่า here in the kitchen here in the kitchen ในห้องครัว ในห้องครัว วินนี่ก็จะตอบว่ายังไงต่อนะ วินนี่ก็เลยบอกว่า I'm thirsty เอา I มาใช้แทนเพราะบอกถึงใคร บอกถึงตัวเองไง บอกว่าฉันหิวน้ำจังเลย หนูหิวน้ำจังเลย Give me some drink please นะ นักเรียนก็เลือกเอามาเติมให้ถูกนะ ระหว่าง I you we they he she it ส่วนข้อที่ สี่สิบแปดถึงหกสิบ ก็เติมเหมือนกัน เติมคำสรรพนามนะครับ มี you us them him her it เอาไปเติม ใช้สถานการณ์เดียวกันเลย ลองเติมดูคำไหนที่นักเรียนไม่รู้จัก ให้นักเรียนใช้อะไรนะ ใช้อะไรนะ Google แปลภาษานะครับ ใช้เครื่องมือที่เรามีให้เกิดประโยชน์ โอเค แล้วเจอกันใหม่สำหรับบทเรียนต่อไปนะครับ ในหน่วยที่ สาม See you next time. Goodbye. อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง สวมหน้ากากอนามัย ใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือเมื่อออกจากบ้าน หรือเข้าสู่บ้านของเราทุกครั้ง โอเค Goodbye.